สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 12 เมษายนนะคะ คุณได้ไพ่6คทากลับหัวเขาได้ไพ่ราชินีถือดาบนะ6คทากลับหัวนะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณหงุดหงิดใจนะคะ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงการเดินทางที่ไม่สะดวกนะคะ การทำงานที่มีอุปสรรค เรื่องความสัมพันธ์นี้ก็อยากให้ใจเย็นก่อนนะคะ บางทีเราอาจจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจแฟน หรือไม่แฟนก็ทำอะไรให้เราแบบไม่พอใจอะนะ แฟนคุณนะคะ ราชินีถือดาบวันนี้เขาอาจจะค่อนข้างจะมุ่งมั่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็เด็ดขาดเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้ไม่มองแล้วว่าถ้ามีอะไรที่เห็นต่างกันเนี่ยไม่ควรจะเอาชนะค้าคานกันนะคะ เดี๋ยวจะทะเลาะกันเนาะ มีไพ่ yes แล้วก็ past life relationship อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ คุณสองคนเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ตั้งแต่อดีตชาติ สำหรับคนโสดสนิทวันนี้คุณมีโอกาสจะได้เจอกับเนื้อคู่นะคะ ที่ตามคุณมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว เขาคนนี้เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เด็ดขาดเป็นผู้นำนะ ถ้าคุณเจอเขาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเมย์พูดถึงใครนะคะ แต่ก็อยากจะให้ take it slow นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์นี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ